ยุคที่มีแต่ความวุ่นวายและการแข่งขันกันที่เราจะประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมคะ แต่มีบางสิ่งที่สามารถยกระดับให้เราเหนือกว่าคนทั่วไปได้ นั่นไม่ใช่ความฉลาดหรือโชคช่วย แต่ว่าเป็นพฤติกรรมหรือทัศนคติที่เราเลือกจะปฏิบัติในชีวิตประจำวัน พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนและพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั่นเอง คล้ายๆกับกล้ามเนื้อของเราที่ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรงนะคะ และเมื่อเวลาผ่านไป ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเราทำให้เราโดดเด่นในทุกๆมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานนะคะ ในความสัมพันธ์ หรือในการพัฒนาตัวเราเอง พฤติกรรมเหล่านี้นะคะ จะเป็นเหมือนเข็มทิศที่สามารถนำเราไปสู่ความสำเร็จและความเคารพนับถือจากผู้อื่นได้ มาดูกันเลยว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้างที่จะทำให้เราเป็นคนเหนือคนได้ขนาดนั้น และทำไมมันถึงสำคัญมากๆนะคะ หนึ่ง มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ เข้าใจและใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้าง การที่เรามีความเห็นอกเห็นใจ มันเหมือนกับการสวมรองเท้าของคนอื่น แล้วเราลองเดินดูนะคะ คือเราพยายามเข้าใจว่าเขารู้สึกยังไง มองโลกยังไง ไม่ใช่แค่มองจากมุมของตัวเราเองอย่างเดียวนะคะ เราลองนึกภาพว่า สมมุติว่าเพื่อนเรามาสายนะคะ แล้วเราหงุดหงิด ถ้าเราไม่มีความเห็นอกเห็นใจ เราอาจจะด่าเพื่อนไปเลยว่า มาสายอีกแล้ว ไม่รู้จักตรงเวลาเลยหรือไง แต่ถ้าเรามีความเห็นอกเห็นใจนะคะ เราอาจจะถามก่อนว่า เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ดูเหนื่อยๆนะ บางทีเราอาจจะรู้ว่าเขาเพิ่งพาแม่ไปหาหมอมานะคะ หรือว่ารถติดหนักมาก การที่เรามีความเห็นอกเห็นใจเนี่ยนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราต้องเห็นด้วยกับทุกอย่างนะคะ แต่มันคือการพยายามเข้าใจ ว่าทำไมเขาถึงคิดหรือทำแบบนั้นนะคะ เช่นถ้าเพื่อนร่วมงานอารมณ์เสียนะคะ แทนที่จะคิดว่า อีกแล้ว วันเนี้ยหงุดหงิดอะไรนักหนา <laughs> ลองคิดดูว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรอยู่ก็ได้นะคะ บางทีเขาอาจจะเครียดเรื่องงานหรือเปล่า หรือเขากำลังมีปัญหาที่บ้านอยู่ ความเห็นอกเห็นใจเนี่ยนะคะ มันช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้นะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมักจะรู้สึกดีเวลามีคนเข้าใจเราใช่ไหมคะ ลองนึกดูสิว่าตอนที่เราเครียดๆนะคะ แล้วมีคนมาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ดูไม่ค่อยสบายใจนะ มันรู้สึกดีกว่า ดีกว่าการโดนด่าว่าอารมณ์เสียแน่นอน แต่ว่าการเห็นอกเห็นใจก็ทำได้ยากนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่เราไม่ชอบ หรือว่าคนที่คิดต่างจากเรามากๆเลย แต่ว่านี่แหละนะคะที่จะทำให้เราเก่งขึ้น ลองฝึกมองจากมุมของเขาดูนะคะ อาจจะเริ่มจากถามตัวเองว่า ถ้าเราเป็นเขา เราจะรู้สึกยังไงนะคะ อีกอย่างหนึ่งการเห็นอกเห็นใจไม่ได้แปลว่าเราต้องเสียสละตัวเองเสมอไปนะคะ คือเราต้องรู้จักดูแลตัวเองด้วย ไม่งั้นเราอาจจะเหนื่อยเกินไป แต่ว่าการที่เราจะเข้าใจคนอื่นมันช่วยให้เราจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมขึ้นนะคะ การฝึกเห็นอกเห็นใจเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา แต่ว่ายิ่งฝึกก็จะยิ่งเก่งขึ้น และคุณจะเห็นเลยนะคะว่ามันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ทั้งที่บ้าน ที่ทำงาน หรือแม้แต่กับคนแปลกหน้า เพราะเมื่อเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะคะ เราก็จะรู้วิธีที่จะสื่อสารและจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นด้วยนะคะ สอง มีความซื่อสัตย์ยึดมั่นในความจริงและรักษาคำพูด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการไม่โกหกหรือไม่ขโมยของคนอื่นเท่านั้นนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของการยึดมั่นในความจริง รักษาคำพูด และทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตาม คนที่มีความซื่อสัตย์มักจะได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หัวหน้า หรือแม้แต่ลูกค้า เพราะทุกคนรู้ว่าเขาพูดความจริง และทำตามที่พูดเสมอ ลองคิดดูสิว่าถ้าเราทำงานกับคนที่เราไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มันจะสบายใจขนาดไหน ไม่ต้องคอยระแวงว่าเขาจะหลอกเราหรือเอาเปรียบเรา ความซื่อสัตย์มันทำให้เราเป็นคนที่น่านับถือนะคะ เพราะว่ามันแสดงถึงความกล้าหาญทางจริยธรรม บางครั้งการที่เราพูดความจริงหรือเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย มันอาจจะยากกว่าการที่เราโกหกหรือเอาเปรียบนะคะ แต่คนที่เลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่ามันจะยาก เราก็จะได้รับความเคารพจากคนรอบข้างนะคะ นอกจากนี้แล้วความซื่อสัตย์ยังช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเราในระยะยาว เราลองนึกถึงนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงนะคะ คนเหล่านี้มักจะเป็นคนที่รักษาคำพูดทั้งนั้นนะคะ และเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะทำให้เสียผลประโยชน์ระยะสั้นก็ตามนะคะ แต่ในระยะยาว ความซื่อสัตย์จะทำให้พวกเขามีฐานสนับสนุนที่เหนียวแน่น การมีความซื่อสัตย์ยังช่วยให้เรารู้สึกดีกับตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องคอยกังวลว่าความโกหกหรือการกระทำที่ไม่ดีของเราจะถูกเปิดเผย เราสามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจ เพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดในที่ทำงาน คนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ มักจะได้รับโอกาสก้าวหน้ามากกว่า เพราะหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานรู้ว่าเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาความลับของบริษัท การรายงานผลงานตามความเป็นจริง หรือการรับผิดชอบเมื่อทำผิดพลาด แต่การมีความซื่อสัตย์ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องพูดทุกอย่างที่เราคิดนะคะ บางครั้งการรู้จักเก็บความคิดบางอย่างไว้กับตัวเราเองเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ โดยเฉพาะถ้ามันอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นโดยที่มันไม่จำเป็นเลย ก็สมมตินะคะ สมมติว่าคุณทำงานในบริษัทขนาดใหญ่แห่งหนึ่งเลย วันหนึ่งคุณบังเอิญเห็นเอกสารที่แสดงว่าบริษัทกำลังจะปิดแผนกของคุณ แต่คุณยังไม่ได้ประกาศ ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ในสถานการณ์แบบเนี้ย คนที่ไม่ซื่อสัตย์อาจจะเลือกเลย คืออาจจะบอกข่าวเนี้ยกับเพื่อนร่วมงานทุกคนเลย ทำให้เกิดความโกลาหลในออฟฟิศ สอง แกล้งทำเป็นไม่รู้นะคะ และแอบหางานใหม่โดยไม่บอกใคร สาม พยายามเอาตัวรอดโดยการประจบเจ้านายเพื่อให้ตัวเองไม่ถูกเลิกจ้าง แต่คนที่มีความซื่อสัตย์จะจัดการสถานการณ์แบบนี้ต่างออกไปนะคะ หนึ่งเลย เขาจะไม่แพร่ข่าวลือหรือสร้างความน่าตื่นตระหนกให้กับเพื่อนร่วมงาน สอง เขาจะแจ้งกับหัวหน้าหรือว่าฝ่ายทรัพยากรบุคคลเนี่ยว่าเขาได้เห็นเอกสารนี้โดยบังเอิญ สาม เขาจะถามว่ามีอะไรที่เขาควรทำหรือไม่ควรทำในสถานการณ์แบบนี้ สี่ เขาจะเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ก็ยังคงทำงานอย่างเต็มที่ ห้า ถ้าถูกถามจากเพื่อนร่วมงาน เขาจะตอบอย่างระมัดระวัง โดยไม่เปิดเผยข้อมูลที่เป็นความลับนะคะ แต่ก็ไม่โกหก การจัดการแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ต่อบริษัทของบริษัทต่อเพื่อนร่วมงาน และต่อตัวเองด้วย แม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบาก แต่การรักษาความซื่อสัตย์ไว้นะคะ จะทำให้เขาเป็นที่นับถือและไว้วางใจได้ในระยะยาวแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ในบริษัทนี้ต่อไป หรือว่าเขาออกไปทำงานที่อื่นก็ตามนะคะ ความซื่อสัตย์แบบนี้แหละ ที่ทำให้คนเราเป็นคนเหนือคนแน่นอน เพราะมันแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่ ความรับผิดชอบ และแม้กระทั่งความกล้าหาญที่เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ สาม การรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ไม่โทษคนอื่นเมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นนะคะ ลองนึกภาพว่าเราทำงานชิ้นสำคัญพลาด แล้วหัวหน้าเรียกไปคุย ใจเราอาจจะอยากบอกว่า ก็เพื่อนร่วมงานให้ข้อมูลผิดนี่นา หรือคอมพิวเตอร์มันค้างตอนส่งงาน แต่การโยนความผิดแบบนี้มันไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ มันแค่ทำให้เราดูไม่น่าเชื่อถือเท่านั้นเอง แถมเรายังไม่ได้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ การรับผิดชอบมันเริ่มจากการยอมรับว่า ใช่ ฉันทำพลาด แล้วก็คิดต่อว่าจะแก้ไขยังไง เช่น ผม ฉัน ดิฉัน หนู ขอโทษค่ะ ที่ทำงานผิดพลาด และจะรีบแก้ไขให้ เสร็จในวันนี้ และจะตรวจสอบให้ละเอียดในครั้งต่อไป แบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าน่าเชื่อถือกว่าเยอะเลยใช่ไหมคะ บางคนคิดว่าการยอมรับผิดจะโดนลงโทษ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคนส่วนใหญ่ชอบคนที่กล้ารับผิด มันแสดงถึงความซื่อสัตย์และความกล้าหาญ ยิ่งถ้าเราบอกด้วยว่าเราจะแก้ไขยังไง มันยิ่งแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนมีความรับผิดชอบ ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราเป็นนาย เป็นหัวหน้า เราอยากได้ลูกน้องแบบไหน คนที่ทำผิดแล้ว โทษคนอื่นไปเรื่อย หรือคนที่ทำผิดแล้วยอมรับผิดและพยายามแก้ไข แน่นอนว่าเราต้องอยากได้คนที่รับผิดชอบกว่า ใช่ไหมคะ การรับผิดชอบไม่ได้หมายความว่าเราต้องแบกรับทุกอย่างคนเดียวนะคะ ถ้ามีคนอื่นเกี่ยวข้องจริงๆ เราก็บอกได้ แต่ต้องพูดในแง่ของการแก้ปัญหา ไม่ใช่การโยนความผิด เช่น ครั้งนี้เกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดในทีม ผม ดิฉัน หนู จะประชุมในทีม และจัดการการสื่อสารให้ดีขึ้น แบบนี้ยอดเยี่ยมใช่ไหมล่ะคะ มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีเชียว นอกจากนี้นะคะ ถ้าเรายอมรับว่าเราทำผิด เราก็จะมองเห็นจุดที่เราต้องปรับปรุงนะคะ เราครั้งหน้าเราก็จะทำได้ยอดเยี่ยมขึ้น แต่ถ้าเราชอบโทษคนอื่น เราก็จะไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเราเอง แล้วเราก็จะทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก การรับผิดชอบมันไม่ได้จำกัดแค่เรื่องงานนะคะ มันรวมถึงเรื่องส่วนตัวด้วย เช่นถ้าเราทะเลาะกับเพื่อน แทนที่เราจะโทษเพื่อนว่าเพื่อนนิสัยไม่ดี เราลองมองดูว่าเราทำอะไรผิดไหม แล้วเราขอโทษในสิ่งสิ่งที่เราทำผิดพลาดไป มันจะช่วยให้เรารักษาความสัมพันธ์ได้ดีกว่าเยอะเลยนะคะ ความสัมพันธ์ได้ดีกว่าเยอะเลย คนที่ทำผิดพลาดไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิด แต่เป็นคนกล้ายอมรับที่ทำผิดและพยายามแก้ไขให้ดีขึ้น นี่แหละ ที่ทำให้เขาเป็นคนที่น่านับถือเป็นคนเหนือคน และประสบความสำเร็จในชีวิต สี่ ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะ การรักษาความสงบและมีสติในสถานการณ์ต่างๆเนี่ย การควบคุมอารมณ์ได้ดีเป็นทักษะสำคัญมากเลยนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเก็บกดอารมณ์ไว้ตลอดเวลานะคะ แต่ว่ามันหมายถึงการรู้จักจัดการบริหารกับอารมณ์ของเราให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ ลองนึกภาพว่าถ้าอารมณ์เราเหมือนกับคลื่นในทะเลนะคะ บางทีมันก็สงบนิ่ง บางทีมันก็ปั่นป่วน แต่เราต้องเป็นเหมือนเรือที่แล่นอยู่บนคลื่นพวกนั้น ไม่ว่าคลื่นจะเป็นยังไง เราก็ต้องพยายามรักษาการทรงตัวให้ได้ เพื่อไม่ให้เรือล่ม การควบคุมอารมณ์เริ่มจากการรู้ตัวก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกยังไง เช่นตอนนี้เรารู้สึกโกรธ ให้ยอมรับว่าเรากำลังโกรธ แทนที่จะปล่อยให้ความโกรธนั้นควบคุมการกระทำของเรานะคะ พอเรารู้ตัวว่าเราโกรธเราก็จะมีโอกาสเลือกว่าเราจะตอบสนองยังไงดี วิธีที่ช่วยได้เยอะเลยก็คือการหายใจลึกๆ ช้าๆ สัก สองถึงสาม ครั้งนะคะ มันช่วยให้เราใจเย็นได้ หรือถ้าทำได้ลองนับ หนึ่งถึงสิบ ในใจก่อนที่จะเปล่งวาจาออกไป หรือจะทำอะไร บางทีแค่นี้ก็ช่วยให้เราไม่พูด หรือจะทำอะไรที่จะมาเสียใจในทีหลังนะคะ อีกเทคนิคนึงคือการมองสถานการณ์ให้กว้างขึ้น ถามตัวเองว่าอีก ห้า ปีข้างหน้า เรื่องนี้จะสำคัญขนาดไหน บางทีเราอาจจะพบว่ามันไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่คิดก็ได้นะคะ การควบคุมอารมณ์ไม่ได้แปลว่าเราต้องเก็บทุกอย่างไว้ข้างในนั้น บางทีการระบายกับเพื่อนสนิทหรือว่าคนที่เราไว้ใจได้เนี่ยก็เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมากนะคะ แต่ต้องเลือกเวลาและสถานที่ให้เหมาะสม ที่สำคัญก็คือการควบคุมอารมณ์เนี่ยจะต้องฝึกฝนนะคะ ก็เหมือนการออกกำลังกายเหมือนกัน ยิ่งเราทำบ่อยเราก็จะยิ่งแข็งแรงยิ่งเก่งขึ้น อย่าท้อนะคะ ถ้าบางครั้งยังทำได้ไม่ดี ให้ถือว่ามันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา การที่เราจะควบคุมอารมณ์ได้ดี มันจะช่วยในหลายๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ และสุขภาพจิตของตัวเราเอง คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะ มักจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือมาก น่าทำงานด้วย และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าบางครั้งการแสดงอารมณ์ก็เป็นเรื่องปกติและจำเป็น เช่น เศร้าเมื่อสูญเสียหรือโกรธเมื่อเจอความไม่ยุติธรรม แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักแสดงออกอย่างเหมาะสมยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าคุณกำลังนำเสนองานสำคัญอยู่ แล้วจู่ๆคอมพิวเตอร์ดับ ไฟล์งานหาย ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ คนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้อาจจะระเบิดอารมณ์ตะโกนด่าทุกคน หรือเดินออกจากห้องไปเลยอะ แต่คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะ จะทำแบบนี้ หนึ่งเลย หายใจลึกๆ สักครู่เพื่อให้ใจเย็นลง สอง บอกกับทุกคนในห้องเลยว่า ขอโทษค่ะ ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย ขอเวลาสักครู่นะคะ สาม พยายามแก้ปัญหาอย่างใจเย็น เช่น ลองเปิดคอมพิวเตอร์ใหม่นะคะ หรือหาไฟล์สำรอง สี่ ถ้าแก้ไขไม่ได้จริงๆแล้วนะคะ ก็อาจจะขอเลื่อนการนำเสนอ หรือนำเสนอส่วนที่จำได้ไปก่อนนะคะ แม้ว่าจะรู้สึกหงุดหงิดและผิดหวัง แต่ว่าการรักษาความสงบและมีสติแบบนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกว่าคุณเป็นมืออาชีพ และสามารถรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดฝันได้ดีเชียว ซึ่งอาจจะสร้างความประทับใจได้มากกว่าการนำเสนอที่ราบรื่นด้วยซ้ำนะคะ การควบคุมอารมณ์แบบนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รู้สึกอะไร แต่มันแสดงให้เห็นว่า คุณสามารถจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ดี และยังคงทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม มีประสิทธิภาพแม้ในสถานการณ์ที่กดดัน ข้อสุดท้าย ห้า มีจิตอาสานะคะ เสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสังคม โดยไม่หวังผลตอบแทน การมีจิตอาสามันเป็นเรื่องของการให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทน เป็นการช่วยเหลือคนอื่นหรือสังคมเพราะเราอยากทำ ไม่ใช่เพราะมีใครบังคับ หรือเพราะเราจะได้อะไร มันเป็นความรู้สึกที่อยากเห็นคนอื่นมีความสุข อยากเห็นสังคมดีขึ้น ลองนึกภาพนะคะว่าถ้าเราเห็นคนแก่ถือของหนักๆ เราก็เข้าไปช่วยถือให้ หรือเห็นขยะตกอยู่ข้างทาง เราก็เก็บไปทิ้งถัง แบบนี้นะคะ ก็เป็นจิตอาสาแล้วนะคะ มันไม่จำเป็นเลยต้องเป็นเรื่องใหญ่ แค่เราเห็นว่ามีอะไรที่เราพอจะช่วยได้เราก็ช่วยจิตอาสามันมีได้หลายรูปแบบนะคะ หนึ่ง อาสาสมัครในชุมชน เช่น ช่วยสอนหนังสือเด็กก็ได้นะคะ ช่วยดูแลผู้สูงอายุ สอง บริจาคสิ่งของหรือเงิน ให้กับองค์กรการกุศล หรือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ สาม ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่น ปลูกต้นไม้ เก็บขยะในชุมชน สี่ ใช้ความสามารถพิเศษช่วยคนอื่น เช่น ถ้าเราเก่งคอมพิวเตอร์นะคะ ก็อาจจะช่วยสอนผู้สูงอายุใช้คอมให้เป็น เท่านั้นเอง การมีจิตอาสามันมีประโยชน์กับเราเยอะนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ได้หวังผลตอบแทนก็ตาม เช่นทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง มีความสุขที่ได้ช่วยคนอื่นนะคะ ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ จากการทำงานอาสาได้รู้จักเพื่อนใหม่ที่มีความสนใจคล้ายๆกัน เข้าใจปัญหาสังคมมากขึ้นนะคะ แต่เราก็ต้องระวังนะคะ บางคนอาจจะทำงานอาสามากเกินไปจนลืมชีวิตส่วนตัวไปเลย การที่เรามีจิตอาสาที่ดีคือการรู้จักสมดุล รู้จักว่าเราสามารถช่วยได้แค่ไหน ไม่ฝืนตัวเองมากเกินไปนะคะ อีกอย่างคือการที่เรามีจิตอาสาไม่จำเป็นต้องรอให้มีโอกาสใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ เราเริ่มจากเรื่องเล็กๆในรอบตัวเราเลยก็ได้นะคะ เช่นช่วยเพื่อนบ้านกวาดใบไม้หน้าบ้าน หรือซื้อกาแฟให้เพื่อนร่วมงานที่ดูเหนื่อยๆ แบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นจิตอาสาแล้วนะคะ การมีจิตอาสามันเป็นเรื่องของการฝึกฝนนะคะ ยิ่งเราทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ มันก็จะกลายเป็นนิสัย แล้วนิสัย จะเกิดรู้สึกเองว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา ไปเลยนะคะ มันจะไม่รู้สึกว่าเป็นภาระ แต่จะมีความสุขใจฟูเมื่อได้ช่วยคนอื่น ที่สำคัญนะคะ การมีจิตอาสาไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นฮีโร่นะคะ แค่ว่าเราทำในสิ่งที่เราแค่พอทำได้ ช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้ มันก็ใจฟูมีค่ามากแล้ว เพราะถ้าทุกคนช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยโลกนี้ก็จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย คุณล่ะครับ คุณล่ะ เพื่อนๆทุกคนล่ะคะ เคยมีความคิดที่อยากช่วยเหลือชุมชนบ้างไหม สุดท้ายแล้ว ถ้า เพื่อนๆชอบเนื้อหาเหล่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้ก้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก้อย ลาไปก่อนนะคะ ต่อให้ม้าจะเร็วแค่ไหนก็ลาไปก่อนอยู่ดี <laughs> สวัสดีค่ะ